สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation Eternal นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ จะมาสรุปนะครับว่าทำ ไอ ดี ประมาณไหนนะ เล่นได้จนจบนะครับ ตั้งแต่ patch แรกนี่เลยนะ อันนี้คือแบบจบจริงๆนะ จบทุกด่านนะครับ อ่ะในส่วนของอ่าใน Eternal Road นะครับ stage อันนี้ก็ผ่านนะ ไอ้พวกเนี้ยคือใช้ตัวฟรีอยู่แล้วนะครับ ไอ้พวกระดับ hard เนี่ย ซึ่งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ที่ยากจริงคือตัวนี้นะครับ No สอง No สอง Expert นะ อ่า มันจะต้องมีตัวที่จำเป็นจะต้องใช้ก็คือ Exia นะครับ เพราะว่า patch เนี้ยทั้งฝั่ง Alternative นะครับ มันมีตัว damage ตัวเดียวก็คือ Exia นะครับ อ่ะสำหรับทีมที่ผมมีนะครับ ที่จะเคลียร์เนื้อเรื่องได้ทั้งหมดนะ นี่นะครับ อันนี้คือทีมที่มีนะ ที่สำสำคัญเลยนะจำเป็นนะครับ ก็คือ Exia นะครับ Exia สองดาวนะครับ ถึงจะเคลียร์ไอ้นี่ได้ ในส่วนของ Eternal Road นะ ของ Stage Expert สอง นะครับ ส่วน Stage Expert หนึ่ง มันง่าย เพราะว่าไอ้นี่ครับ ตัว damage ตัวไหนก็ได้นะครับ นะ ยิ่งถ้าเป็นตัว คือมันมีหลายตัวไง ของของฝั่ง ยู ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซาซาบินะ คอสโบนนะครับ ยูนิคอนของผมใช้ยูนิคอนผ่านนะ บางคนก็ใช้ Striker Custom นะครับ อี ซี เอท ก็มีใช่ไหมเนี่ยมันมีให้เล่นตั้ง ห้า ตัวนะครับ คือตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งเป็นตัวแบก damage ก็จะผ่านได้นะครับแต่ว่าทางฝั่งของ Alternative อะนะครับ ใน Expert สองอะมันจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่มีตัวอื่นนั่นเองนะครับ ต้องรอตัวอื่นก็เขาก็คาดหวังกันว่า patch หน้านะครับ สุ่มหาไอตัว Strike Freedom ใช่ไหมอาจจะอาจจะผ่านได้ถ้ามันเป็นตัว damage นะครับ อืม แต่ว่าก็คาดการณ์ว่าอย่างน้อยต้องหนึ่งดาวเหมือนกันนะ ต้องซ้ำสองตัวนะครับ คือถ้าศูนย์ดาวอาจจะผ่านยากนิดนึง แต่ก็มันก็สามารถไปปั้นพวกตัว เอส เอส อาร์ มาเติม damage ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยได้มีใครปั้นเท่านั้นเองนะครับ เออ นะ แต่ถ้าจะเอาแบบง่ายๆชัวร์ๆนะ ก็คือ Exia สองดาวอันนี้ผ่านแน่นอนนะครับ อ่า ไอ ดี มีประมาณนี้ พอแล้วเนี่ยมีสองดาวตัวเดียว <laughs> ที่เหลือหนึ่งดาว แล้วก็สำหรับด่านที่เหลือนะครับ เนี่ยอย่างไอ้พวกนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ยโทษที กดผิด stage แล้วก็ไอ้นี่ Eternal Road งง <laughs> อ่ะ ด่านนี้นะครับ อ่ะไอตัวในเรื่องของ Wing นะ คือมันก็จะมีตัว เอส เอส อาร์ Wing อยู่แล้วนะครับ ก็แค่รอเวลาในการปั้นนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยห้าตัวนะครับห้าตัวอัดดาวสามกดเลเวลเก้าสิบนะครับ ยังไงก็ผ่านนะ สบายๆ อันนี้ไม่ได้ยากอะไรนะ มี มีไอแนวทางของคนญี่ปุ่นเนี่ยนะ ที่เขาใช้แค่สองตัวนะครับ คือทอกีดกับไอเนี่ยอะไรนะ เอเปียนใช่ป่ะ เออสองตัวนะครับ แต่เขาปลดไอ้นี่ไง ปลดเลเวลร้อยนะครับ เขาก็เลยแบบใช้สองตัวลุยได้ เออ แต่ผม ผมยังไม่เอานะครับ แล้วก็อย่างอันนี้ อ่ะ Double Zeta นะครับ อันนี้ก็มีตัวที่ลงได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เนี่ยพวกควีนมันท่า อย่างไฮยากุชิกิ รู้สึกว่าจะมี จะมีผู้เล่นญี่ปุ่นที่ใช้ชิกิปลดร้อยตัวเดียวผ่านทั้งในเรื่องของ Double Zeta กับ Zeta สองอันเลยนะครับ ได้นะ ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือเป็นตัวแบบลงไปประกอบนะ มันก็เป็น trick play นั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกมันใช้ของปลดนะนะ ไอของปลด เอส พี เป็นเลเวลร้อยผมก็เลยยังไม่เอา พยายามจะทำแบบไอพวกตัวธรรมดาเนี่ยนะ ไม่ต้องแบบเปลืองของอะ่ะ ให้มันผ่านนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ โอ้โห อันนี้หมูเลย <laughs> ยิ่งคน คนที่มี อ่า ในส่วนของไอเนี่ย Freedom อยู่แล้วนะครับ นะ ที่เหลือไปปั้นในพวกนี้มา เนี่ย เดี๋ยวผมรอ รอเหลือปั้นอีก ตัวเนี้ยอีกสองตัวนะครับ คือ คือของก็มันครบแล้ว แต่ขี้เกียจกดเฉยๆ <laughs> ขี้เกียจมานั่ง develop แค่นั้นเอง นะพอสองอันนี้ผ่านก็เดี๋ยวก็ผ่านอันนี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปกันอีกที อ่า อันนี้ก็คือเป็นแบบสรุปคร่าวๆนะ ส่วนไอ้ด่านพวกนี้สบายๆนะครับ แค่ไปฟาร์มหุ่นไม้ครบ ครบของมันก็ผ่านได้ เนี่ย เราแค่ไป develop มา นะ ในส่วนของ Gundam G ใช่ไหม Gundam G ตอนนี้ผมถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้ปลดเลย เนี่ย Master Gundam นะครับ เอส เอ็น อาร์ กับไอเนี่ย Devil Gundam เอส เอ็น อาร์ นะครับ ซึ่งเราก็แค่ไปไปไล่พัฒนาขึ้นมา นะ อย่างที่บอกผมยังไม่ค่อยอยากเอาไอ้ตัวใบ เอ็กซ์ พี มาลงพวกนี้ไง ผมกะรอดูไอ้พวกของกิจกรรมก่อนเผื่อมันต้องแบบมีตัวเจ๋งๆกว่าให้ปั้นไง เราเก็บของไว้ก่อนนะ แล้วก็ในส่วนของด่านที่เป็นไอ้นี่นะครับ ไอ้ตัวอะไรนะ แอเรียล แอเรียลนี่ก็เหมือนกัน แอเรียลก็หุ่นดีนะ เออ ภาคเนี้ยนะครับ เพียงแต่ว่าเรายังยังฟาร์มไม่ครบมันรู้สึก เดี๋ยวผมดูก่อนนะ แอเรียล ไม่แน่ใจว่าผมมีกี่เหรียญแล้ว เนี่ยผมรอกับว่าแบบครบทีเดียวแล้วค่อยทำแล้วแบบเล่นทีเดียวเลยไง เพราะว่าตอนนี้จริงๆมันก็แทบไม่ไม่เหลือคอนเทนต์แล้วอะลอยๆแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยสามตัวนี้นะอวตารผมมีหกแล้วนะครับ ก็เราต้องการอีกสามอันนี้ใช่ไหมส่วนตัวนี้อ่ะตัวนี้อาจจะต้องการเยอะหน่อยนะไอ้ จี เอ็น อาร์ D Type แล้วก็ตัวนี้อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ อืม เพราะว่าหุ่นผมยังไม่มีเลยนะของฝั่งนี้นะครับ มันก็ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะ คือจริงๆมันมันสามารถเติมเพชรมาลงไอ้นี่ได้อะแต่ว่ามันก็เท่านั้นแหละ จบไปก็คือมันไม่มีอะไร รอเล่นกิจกรรมดีกว่ามันๆนะครับ อ่ะ ก็สรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับคนที่อยากทำทีมแบบจบได้เลยตั้งแต่ patch นี้ไม่ต้องรอ patch กาชา patch หน้านะครับ อ่าเอ็กเซียสองดาวนะครับ แล้วก็ตัว damage นะครับ ตัว damage ฝั่ง ยู ซี หนึ่งดาวหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวเท่านั้นพอนะ จะเป็นซาซาบี้นะครับ หรือว่าจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ อี ซี แปด นะครับอ่า อี ซี แปด ได้ Crossbone ได้นะครับหนึ่งดาว แล้วก็ Striker Custom Striker Custom ผมผมขอละไปก่อนเลยเพราะว่าตัวเนี้ย มัน damage มันแกว่งนะ มันอาจจะต้องสองดาว ก็เลยไม่เอา เอาแค่แค่สามตัวนั้นดีกว่า นะครับ แล้วก็พวกตัว sup ทั่วไปอะนะ แล้วก็ยานนะครับ ยาน support อ่ายาน support เนี่ย ก็ถ้าเกิดทั้งฝั่ง Exia มันจะมีจริงๆ จริงๆในส่วนของ Eternal เนี่ย มันสามารถของไอ้ที่ผมเล่นน่ะ ฝั่ง ยู ซี อะผมใช้ยานยานไอ้นี่ยานฟรีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเน้นแต่ว่าทางฝั่งเนี้ย ทางฝั่ง Expert สองอะนะครับ Eternal เนี่ย มันจะต้องใช้ยานที่เติม มันก็ใช้ยานฟรีเหมือนกันนะครับ เออ ยานฟรีเหมือนกัน รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดต้องเข้าไปดูอ่ะจำไม่ได้แล้ว ตอนเล่นก็ลืมไปหมดแล้ว มันจะเป็นยานนี้ Lightning Fast กับอีกอันนึง น่าจะเป็น นึกก่อน น่าจะยานนี้นะ ยานเติม Energy นะครับ เออ นี่แหละ นี่แหละ น่า น่าจะยานเนี้ยนะ ที่ buff Exia ด้วย เป็นยาน เอส อาร์ นะตอนที่ผมเล่นผ่านนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ ที่เหลือก็เป็นตัว debuff นะครับ คือตัว debuff อ่ะ ถ้าเป็น ยู อาร์ ก็ดี นะครับ ถ้าได้มา เพราะว่า หนึ่ง คือมันยิงแรง ยิงไกล สอง นะ คือยิงไกล สาม คือ debuff มันหลากหลายนะครับ มันมี debuff หลากหลายแล้ว buff debuff ได้เยอะกว่า เท่านั้นเองแหละนะครับ อืม อ่ะ แล้วก็ น่าจะต้องมีตัวตัวโล่นิดหนึ่งป่ะ เออ นะครับ ตัวแบบ pilot อะ pilot ที่เป็นตัวแท้งนะของของฝั่ง ยู ซี นะครับ อืม อ่ะ โอเค ก็คลิปนี้มาสรุปคร่าวๆนะครับว่า ไอ ดี ประมาณไหนนะครับ จบทุกคอนเทนต์ได้แบบทุกอันหมดเลยนะเนี่ย Eternal สองก็ผ่านนะครับ หนึ่ง สอง ผ่านหมดนะครับ ส่วนพวกนี้คือด่านฟาร์มสบายๆ เดี๋ยวมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปเท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ